พูดถึงเรื่องการเดินทางที่ท่องเที่ยวน้องอ้อมไปหลายๆจังหวัดอย่างเงี้ยมีเรื่องหลอนๆอะไรบ้างไหมที่แบบว่าโอ้โหแบบอันเนี้ยต้องต้องต้องเล่าเลยแหละต้องไปออก The Ghost เลยแหละ
เออก็จริงๆหลายเรื่องมากเลยนะอย่างบางอย่างเรื่องที่โค้งที่เงาก็เคยเล่าไปแหละแต่ก็มีอีกเรื่องนึงที่ที่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะต้องมาเจออะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็เข้าใจผิดมาตลอดสุดท้ายมันก็มันก็เป็นเรื่องหลอนๆนี่แหละก็คืออย่างที่
อืม อืม อืม
ดอยผ้าห่มปก แต่ก็ไม่อยากก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวคนเขาไปเที่ยวกันเยอะเนาะแต่คือเราเราเห็นไงแต่คนอื่นเราไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม ก็คือมีเซนส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คืออย่าง ใช่ใช่เหมือนมีเซนส์อย่างเงี้ยก็คือคืนนั้นน่ะอ้อมไปเข้าห้องน้ำตอนเที่ยงคืนกว่าอ้อมกางเต็นท์ไว้เนาะช่วงนั้นเป็นช่วงปีหกสามช่วงกำลังเริ่มเร่ร่อนพอดีเลยแล้วก็โควิดมาด้วยรอบที่สองอะค่ะเราก็ไปกางเต็นท์เลยตรงนั้น
อืม อืม
ใกล้ๆห้องน้ำเรากางอีกฝั่งนึงเนาะ แล้วช่วงระหว่างที่กลางคืนเงี้ยเดินเข้าไปห้องน้ำระหว่างทางเราก็เราก็เริ่มเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมาแหละแล้วก็นึกว่าคนเข้าห้องน้ำมาเพราะมันก็มีคนกางเต็นท์หลายคนไงมันไม่ได้กางเยอะแต่ว่าก็มี
อืม อ่าฮะ อืม
เป็นผู้หญิงลักษณะเหมือนผู้หญิงอะค่ะผมดำใส่ชุดขาวก็ไม่เข้าใจเออใส่ชุดขาวมันก็เราก็นึกว่าชุดนอนเนาะ
อ๋อ
เออก็เดินเดินตามเขาไปแต่พอระหว่างที่เดินเดินไปเนี่ยเราก็ เหมือนเราไม่ได้ใส่แว่นอะปกติคือเราเป็นคนใส่ตาสั้นใช่ไหมวันนั้นไม่ได้เอาแว่นไปเพราะฝ้าขึ้นอะไรด้วยมันหมอกเต็มไปหมดเลยแต่ตอนเดินเข้าไปก่อนจะถึงห้องน้ำเนี่ยเราก็เห็นพี่คนเนี้ยเรียกพี่เขาแล้วกันนะคะเดินเข้าไปทางห้องน้ำผู้ชายเพราะเราอยู่ห้องน้ำผู้หญิงอย่างเงี้ยอ่ะก็เดินเข้าไป
อ่า อ่า อ้าว อ๋อ
แล้วก็เหมือนได้ยินเสียงน้ำเปิด
อืม
เราก็อ่ะช่างมันเราก็เข้าห้องน้ำผู้หญิงไงเราเข้าห้องน้ำเสร็จอะไรเสร็จ ปุ๊บ แล้วเราก็ตอนนั้นก็เหมือนกับเรานั่งในห้องน้ำนานแล้วห้องน้ำมันก็ยังเปิดทิ้งอยู่อย่างนั้นนะแล้วน้ำมันเหมือนกับพอเขาเปิดน้ำไว้ให้ว่าน้ำมันก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนน้ำมันเต็มอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่า เออน้ำมันเต็มแล้วแล้วก็ออกมาสักพักหนึ่งทำไมเขาไม่ยอมปิดน้ำวะ
อืม
นึกออกปะแล้วพอเดินเข้าไปในห้องน้ำคือปกติถ้ามันมีคนเข้าไปในห้องน้ำเงี้ยมันจะต้องมีได้ยินเสียงรองเท้าเพราะเราก็เดินตามหลังเข้าไปแบบไม่ได้ขาด ระยะกันเลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เดินเข้าไปปุ๊บเราเดินเข้าไปดูมันไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เอา
มันไม่มีใครเลยอ่ะเออ
เห็นจะๆเลยใช่ไหมอันนั้น
ใช่แล้วเราก็แบบโหเดินมาขนาดนี้แล้วเดินไปปิดน้ำให้เขาก็เดินกลับ
โอ้
ช่วงที่เดิน
มีน้ำใจเดียว
ช่วงที่เดินกลับอ่ะ ช่วงที่เดินกลับอ่ะคือเราเห็นพี่เขาไปข้างหลังห้องน้ำแต่แต่แต่ตอนที่เราเดินกลับอ่ะเราเห็นพี่เขาอ่ะ เดินเดินไปอยู่ข้างหน้าเราเว้ย
อืม
แบบอยู่ข้างหน้าเราไกลๆแล้วก็เฮ้ยเดินไปตอนไหนวะ
อืม
เริ่มแล้วเอาละ อะไรวะเนี่ย
อืม
ต้องละต้องเข้าเต็นท์แล้วแต่ก็กลัวเอ้ยเราก็ใจดีสู้เสือไม่ใช่แล้วบอกไม่ใช่มันไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่เดินเดินไป
เออ อืม
เดินเดินไปแล้วก็แต่ก็อยู่ดีพี่เขาก็หายไปใช่ไหมเพราะเราใส่ตาสั้นหมอกมันก็หนาแล้วก็มองไม่เห็นอยู่ดีพี่เขาก็หายไปหายไปไหนอีกนะจะถึงเต็นท์แล้วพอจะถึงเต็นท์แล้วตอนที่จะปิดเต็นท์แล้วหันหันกลับไปอีกทีนึงก็เหมือนเห็นเขายืนอยู่ตรงที่เดิมที่เราเห็นแล้วเขาก็หันมายิ้มให้เราเว้ย
<chuckles> โอ้ยเห็นหน้าเลยเหรอเห็นเป็นหน้าเลยเหรอ
เห็นไม่ชัดแต่เห็นยิ้มอ่ะแล้วเขายิ้มมาถึงนี่เลยอ่ะ
เห็นเหมือนแบบไกลๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอ้โห
ยิ้มมาถึงนี่แล้วตอนนั้นคือคือเราอะสายตาคือไม่ค่อยดีอะ
<chuckles>
แต่ก็กลัวมากกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ออกก็วิ่งมุดเข้าเต็นท์ไปเลยค่ะตั้งแต่นั้นก็ไม่ออกไปห้องน้ำอีกเลยไม่ออกไปห้องน้ำอีกเลยจนเช้าจนเช้าเลยแล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่อุทยานว่าห้องน้ำนี้มีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเห็นอะไรมา
เออ อืม อ๋อค่ะ อ๋อ
พอพูดว่าเห็นอะไรมาเราก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยืแต่อันนี้ก็เป็น
อ ม
อยู่ในวิจารณญาณนะคะในการรับชมมันก็
<chuckles> อ่า
ไม่ใช่ว่าต้องเชื่ออ้อมทั้งหมดแต่อันนี้คือสิ่งที่อ้อมเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันช่วงที่อ้อมเห็นเนี่ยคือมันหมอกมันเยอะมากแล้วก็สิ่งที่เขายิ้มให้เราเนี่ยมันยิ้มกว้างเกินไปแบบมันจะมีคนที่ยิ้มยิ้มกว้างขนาดนั้นไหมอะไรประมาณเนี้ยน่ากลัวมาก
อืม ก็เป็นเรื่องระทึกใจที่เกิดขึ้นในระหว่างออกทริปในบางครั้งเนาะเออ
ใช่ ใช่ ไปนอนห้องน้ำอุทยานก็ต้องระวังนะคะ
อืม <chuckles>
โอ้แต่แต่กลัวมากกว่ากลัวมากกว่าผีก็ตุ๊กแกเนี่ยแหละพี่
นะ อืมโอ้โห
โอ้ไปเจอห้องน้ำไปเจอโตโตอย่างเงี้ยไม่ไหว
โอ้ตุ๊กแกขยะแขยงอ่ะ อืม วิ่งหนีเลยนะ
ใช่ทากด้วย เอออะไรพวกเนี้ย
อืม ให้น้องอ้อมฝากช่องทางการติดต่อนะคะว่าเผื่อใครอย่างที่ว่าก็คือจะไปตามรอยหรือจะไปดูเพจอะไรอย่างเงี้ยมีมีช่องทางทางไหนบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้อ้อมทำอยู่สามช่องทางหลักๆนะคะก็จะมี TikTok นะคะชื่อชื่อเหมือนเพจเลยเด็กหญิงนิภาดาแล้วก็ Facebook นะคะแล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันเลยเด็กหญิงนิภาดาสามารถกด
อืม
follow subscribe หรือว่ากดติดตามได้เลยนะคะ
อ่าสามช่องทางนะคะใครใครถนัดทางไหนก็ไปทางนั้นหรือไปสามช่องทางเลยก็ได้ <chuckles> เออ
สามช่องทางเลยไปให้หมดเลยเผื่อวันนี้เปิดแอปนี้จะได้เจออ้อมทุกแอปไง
อ่า <chuckles> ก็วันนี้ก็ต้อง Five Club นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องอ้อมมากนะคะที่วันนี้ให้โอักาส
ขอบคุณคร บ
Five Club Channel มาสัมภาษณ์มาคุยกันวันนี้สนุกสนุกนะคะก็ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะ วันนี้พวกกับน้องอ้อมขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ